สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ปังก็มีแนวทางหวยฝันมาเล่าให้ฟังเหมือนเดิมเนาะ วันนี้วันที่ 28 สิงหาคม 2564 ตอนนี้เป็นเวลา ตี 3 กว่าแล้ว ปังว่าปังน่าจะเปลี่ยนอาชีพไปเป็นยาม <laughs> กลางคืนไม่นอนนอนกลางวัน ก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ ปังขอเป็นสะพานบุญในการบอกเล่าเรื่องราวส่งต่อความฝันเนาะ ก็หวังว่าจะไม่มีใครห่วงตัวเลขนะคะ เพราะว่าตัวเลขเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย ไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไร ถ้ารู้ก็รวยกันทุกคนแล้วเนาะ ก็เริ่มจากฝันแรกนะคะ วันนี้มีคนฝันเยอะ ปังก็เลยเล่าเนาะ จริงๆว่าจะเล่าวันพรุ่งนี้ ผู้หญิงฝันว่ามีผู้หญิงผมยาวมาบอกว่าเลขออกข้างบนน่ะ 99 ข้างล่าง 79 ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 27 ฝันว่า เอาแมวใส่รถเข็นวิ่งมาบนถนน ฟ้าแลบใส่เรากับแมวเลยรีบวิ่ง พอเปิดผ้าที่คลุมรถเข็นออกอ่ะ แมวหายไปหมด เลยแวะคุยกับเพื่อนบ้านเรื่องเงิน 3,000 ที่ศูนย์จะช่วยเหลือ พอกลับถึงบ้านเนี่ยแม่รับเงิน 3,000 แทนเราเอาไว้ ต่อมาพี่หญิงฝันวันที่ 27 ฝันว่านกเอี้ยงมาจิกเลขให้เลข 40 เลข 40 ก็จะไปตรงกับคุณป้าท่านหนึ่งที่แกฝันแม่นเนาะ แกฝันตั้งแต่ต่องวดแล้วอะแต่ของแกมันเป็น 040 ปังจำเนื้อเรื่องไม่ได้เท่าไหร่ ปังดูในช่อง YouTube ต่อมาพี่หญิงฝันวันที่ 27 ฝันว่า พ่อแม่มาหาที่บ้าน ขี่รถเครื่องคันเก่าของเรา ส่วนเราเนี่ยขี่รถเครื่องคันใหม่ ขี่เข้าไปในบ้านทั้งสองคันเลย แล้วก็ขี่ออกมาจากบ้าน ทะเบียนรถเก่าเนี่ย 7034 ทะเบียนรถคันใหม่ 7653 บ้านเลขที่ 210/18 ขี่รถเข้าบ้านแล้วก็ขี่รถออก ต่อมาพี่หญิงฝันวันที่ 27 ฝันว่ารถลอยบนผิวน้ำ ข้ามแม่น้ำไปอีกฝั่งหนึ่ง คันอื่นขับมาจมหมด ในรถมีผู้หญิงที่เคยเป็นศัตรูกันนั่งมาด้วย พอถึงอีกฝั่งเนี่ยเขาลงจากรถ แล้วก็พูดว่า เดี๋ยววันหลังอ่ะพาไปขูดต้นตะเคียนขอหวย ทะเบียนรถเขาเนาะ 7908 ฝันเนี้ยปังชอบนะ รถลอยบนผิวน้ำได้อ่ะ ข้ามไปอีกฝั่งปังชอบ 7908 ถ้า 790 นะวันก่อนมีคนฝันแล้วปังชอบไง ต่อมาผู้หญิงฝันว่าขับรถชนคนตาย ทะเบียนรถ 6138 ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่27ฝันว่ามีกุมารมาบ้าน กุมารชื่อเพชรน่ารัก เขาบอกว่าไม่ดื้อไม่ซน บอกว่า อยู่กับญาติเรามานานจะ10 ปีแล้ว ส่วนมากอะเด็กอะ พวกกุมารพวกเด็กอย่างเงี้ย คือเขาจะไม่ค่อยบอกอะไรตรงๆอะ เคยมีคนฝันแบบแนวเนี้ย แล้วมันออกมันก็เลยเล่าเนาะ แล้วก็วันก่อนมีคนฝัน10หลายคนเหมือนกันนะ ฝันดีเหมือนกัน ต่อมาผู้ชายฝันว่า ผ่านบ้านพี่ที่รู้จักเขากำลังทำบุญบ้าน บ้านเลขที่346มีพระหลายรูป มีพระรูปหนึ่งบอกว่าอย่าลืม67นะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่21อันนี้ฝันวัน เอาไม่ใช่วันโกน ฝันเห็นโลงศพแม่ที่เสียแล้ว มีคนบอกว่าอย่าลืมเผาศพแม่ แล้วก็มีคนน่ะพลิกฝาโลง เขาบอกเห็นเลข102หรือ120ไม่แน่ใจมันสลับกันอยู่นะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่22อันนี้คืนวันโกน ฝันว่า มีรถถอยมาชนรถเรา ทุกคนปลอดภัยแต่เพื่อนที่นั่งมาด้วยหัวแตก ทะเบียนรถ204ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่22ฝันว่าพระเดินมา เราก้มลงกราบเท้าท่าน3ครั้ง แล้วพระก็ยื่นกระดาษมาให้ มีเลข177กับ612ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่21ฝันว่ามีงานฉลอง มีคนร่วมงานเยอะมาก เขาฉลองจุดพลุจำนวนมาก พลุที่อยู่ใกล้จุดดังมาก เขาบอกมองตามขึ้นไปนะเห็นเป็นเลข717ตัวเลขหลากหลายเนาะ แล้วแต่ทุกคนพิจารณาเอานะคะ ลายมือปังไม่สวยเนาะ <laughs> บางทีปังยังแบบว่าอ่านไม่ออกอะ อ่านลายมือตัวเองไม่ออกก็มี ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่27ฝันเห็นแม่สามีที่เสียไป แกมาหาหลานสาวคนที่สอง แกพาผู้หญิงอีกคนมาหาเรา มาถามว่าสบายดีไหม เราตอบว่าตอนเนี้ยทุกข์มาก เพราะไม่ได้ทำงาน ไม่มีเงิน ผู้หญิงยื่นเงินให้เรา เรานับได้ 10,000 แกบอกว่าเก็บไว้ใช้นะ มีคนฝันว่าได้เงินแล้วก็ฝันประมาณนี้เนาะ จะออกจำนวนเงินน่ะ ตัวเลขอ่ะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่27ฝันว่านั่งฟังผลหวยออก พี่ชายเราถูก2ตัวเลข83เราไม่ถูก เราบอกว่าเสียดายจังซื้อเลขบ้านไม่ซื้อเลขรถ ต่อมาผู้หญิงฝันว่ากระถางธูปใบใหญ่มาก เกือบเท่าโอ่งมังกร มีธูปให้เลขอยู่1อัน เขาบอกว่าเขาเห็นเป็นเลขอ่ะ760หรือ670ไม่แน่ใจ ในเลขนี้แหละค่ะ แต่ถ้ากลับหัวก็เป็น790เนาะ ต่อมาผู้หญิงฝันเห็นพระเจ้าตากสินแต่เป็นรูปปั้นครึ่งองค์ แล้วมีไห3ใบเรียงกัน แต่ละใบเนี่ยมีตัวเลขอยู่เนาะ ใบแรกก็คือ2ใบที่2 3และใบที่3 8 2 3 8ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่27ฝันเห็นทะเบียนรถป้ายแดง7869หรือ7569เนี่ยเขาบอกว่าตัวที่2เขาไม่มั่นใจ แต่ตัวแรก7ตัว2ตัวท้าย69ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่27ฝันว่ามีคนยื่นลอตเตอรี่ให้080161เขาบอกไม่อยากได้เลยอ่ะ แต่ก็รับมา ไม่มีเงินซื้อจะโอนก็ไม่โอนให้คนขายแบบ บอกเขาว่าจะโอนแต่ก็ไม่ได้โอนให้แต่รับมา เขาเขียนมาแบบนี้เนาะ ปังก็เล่าแบบนี้อ่ะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่27ฝันว่าเดินขึ้นบันได ข้าวสารไหลมาทับตัวเราเต็มไปหมด นึกว่าโกดังข้าวสารแตก เขาบอกอายุเขา36บ้านเลขที่101ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่27ฝันว่าจับปลาได้เยอะมาก เดี๋ยวก็จับได้100ตัว เดี๋ยวก็ลดเหลือ96ตัว ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่27ฝันเห็นเงิน100บาท พอวันเนี้ยเขาบอกเขาเดินไปเจอเงิน100บาทจริงๆด้วย แต่ว่าเลขท้ายบัตรแบงค์เขาไม่ได้บอกมานะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่27ฝันว่าไปจุดประทัดให้ตาไข่วัดเจดีย์เขาเห็นเลขที่ประทัดน่ะ112เขาบอกในฝันเนี่ยประทัดดังมาก ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่27ฝันว่าผู้ชายแก่มาบอกเลข822ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่27 เขาบอกว่าฝันว่าหวยออก19เขาบอกว่า วิ่งมา19วิ่งมาเลขตัวแดงๆเลย ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่27ฝันว่ายืนซื้อของกินอยู่ มีขอทานมาแบมือขอกิน ในมืออันนี้ปังเข้าใจว่าในมือขอทานเนาะ มีเงินอยู่1 บาท เขาก็เลยจ่ายให้อีก19 บาท ของกินน่าจะประมาณ20 บาทประมาณนั้นแต่ขอทานอ่ะเขาแบมือมามีเงินแค่1 บาท ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่27ฝันเห็นรถแท็กซี่สีชมพู ผู้หญิงขับชนต้นไม้กันชนหน้าพังยับ เขาบอกเหลือบเห็นทะเบียน5421มีคนตะโกนให้ช่วยยกรถหน่อย วันนี้มีแค่4 แผ่นนะคะ ตัวเลขที่มีเพิ่มเข้ามา ที่ปังเห็นเนาะตอนนี้จะเป็น0110 19งวดนี้มีคนฝันเยอะ เยอะมากเลย19นะ วันนี้19ชนหลายสำนักมากเลย คนฝันเยอะมาก แล้วแต่ทุกคนตัดสินใจนะคะ ชอบเลขไหนจัดเลขนั้นปังมาเล่าเป็นเพียงแนวทาง วันนี้28วันเสาร์ คืนวันที่8อันนี้มันเป็นตอนตี 3กว่าเนาะคืนนี้ไม่ได้เล่านะคะเพราะว่าเดี๋ยว พรุ่งนี้วันอาทิตย์ตอนเช้า ปังต้อง เดินทางไปต่างจังหวัดเนาะ จะกลับมาวันอาทิตย์ช่วง เย็นๆแล้วปังว่าจะไปขอหวยวันอาทิตย์ตอนเย็นน่ะ คืนวันอาทิตย์น่าจะไม่ได้เล่าน่าจะไปเล่า วันจันทร์คิดว่าวันจันทร์แน่นอนวันจันทร์เล่าแน่นอน อาจจะดึก หรือไม่ก็ มืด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 หน่อยนะคะวันจันทร์นะอีกคลิปหนึ่ง เพราะว่าวันอาทิตย์มันจะไปขอหวยแล้วก็วันจันทร์เนี่ยเป็นคืน วันจันทร์เที่ยงคืนไปแล้วมันก็จะ เป็นวันโกนเนาะปังว่าจะจุดธูปคืนวัน เช้าวันโกนนั่นแหละจะจุดธูป คลิปนี้พอแค่นี้นะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ตัวเลขก็มีหลากหลายก็ตัดสินใจซื้อกันเองนะคะ สวัสดีค่ะ